ตรงข้ามทุกความธรรมดา Isuzu Mu X The Limited
ปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็กซ์หนูไปพิสูจน์มาแล้วทั่วไทย ผู้ใช้จริงยืนยัน ใช้น้ำมันติ๊ดเดียว จิกทุกโค้ง ทนทาน พิเศษลองดีแม็กแจก ห้าสิบ ล้านลุ้นบัตรกำนัลรวมกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
จากที่ท่านเลขาธิการกศน.ท่านการุณสกุลประดิษฐ์ได้มอบนโยบายให้กศน.จังหวัดทุกจังหวัด จัดกศน.ตำบลให้เป็นฐานการเรียนรู้สำหรับชุมชนสำหรับกศน.จังหวัดสงขลาเองนะคะเราได้มีกศน.ตำบลท่าประดู่ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชน โดยภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทุกภาคส่วนได้มามีส่วนร่วมในการจัดการของกศน.ตำบล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาด้านพื้นฐานด้านอาชีพหรือด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต
ด้วยพันธกิจในการส่งเสริมให้คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน สร้างสังคมฐานความรู้และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน ที่นี่ กศน.ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนในพื้นที่โดยรอบ จากพื้นที่รกร้างที่เคยเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ ได้ถูกพัฒนาสู่การเป็นฐานการเรียนรู้ของชุมชน ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานของภาครัฐและประชาชน ที่ได้เข้ามาบูรณาการร่วมกัน
บริเวณพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนเป็น เขาเรียกว่าทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับพอกศน.เข้ามาเริ่ม ทำในเรื่องการศึกษาทำในเรื่องของการเกษตรทำในเรื่องทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นอาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องของการ ทำให้ ชาวบ้าน หวนกลับมานึกถึงในเรื่องความเป็นอยู่ที่พอเพียงเพราะ ในหลวงท่านบอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรกรรมไม่ใช่อุตสาหกรรมครับ
การเข้ามาของหน่วยงานกศน.จึงไม่เพียงแต่เป็นการมอบโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสเพียงเท่านั้น หากแต่ยังสร้างแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ของชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตต่อไป
ตรงนี้ทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลย แล้วก็เปิดโอกาสให้เต็มที่นะครับ ตรงนี้ บางคนก็อาจจะ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลาหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเข้ามาอบรมหลักสูตร วันหนึ่งสองวันสามวันนะครับตรงนี้ก็จะมีหลักสูตรให้บริการอยู่โดยใช้แนวคิดในเรื่องของทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เกษตรธรรมชาตินะครับสาม สามหลักคิด
นอกจากนี้ การนำภาคีเครือข่ายมาร่วมจัดการศึกษาช่วยให้ศูนย์การเรียนรู้กศน.ตำบลท่าประดู่ กลายเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อปวงชนอย่างแท้จริง
เราเห็นว่าที่ตรงนี้ ชุมชนเนี่ยมีความพร้อมพอสมควร พื้นที่บริเวณ สิ่งต่างๆนะครับซึ่งเหมาะกับหลักสูตรแบบที่ สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนจัดอยู่ก็คือสาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นวันวันนี้ศูนย์การเรียนรู้ผู้ปวงชนสงขลาก็ถือว่าเป็นหน่วยงาน รองลงไปจากสถาบันเนี่ยถือว่ามีความพร้อม มีพื้นที่ที่จัดกระบวนการเรียนรู้ได้ตรงกับตามเจตนารมณ์ของหลักสูตร
ความสำเร็จในวันนี้ของศูนย์การเรียนรู้กศน.ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ด้วยการบรรลุพันธกิจ ในการส่งเสริมให้คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิต จึงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพังจากการดำเนินงานของหน่วยงานกศน.เพียงอย่างเดียว หากแต่มาจากการผสานความร่วมมือของภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะประชาชนในท้องถิ่น ที่มีเป้าหมายในการส่งเสริมการศึกษาเคียงคู่การสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนและพอเพียง
ถ้าพูดถึงงานกศนมันมีมีหลายด้าน ด้านการศึกษา อีกด้านหนึ่งก็คือด้านอาชีพ และก็ด้านอะไรเกี่ยวแหล่งเรียนรู้ต่างๆ โดยเฉพาะอาชีพทางด้านการเกษตร ธรรมชาติปลอดสารเคมี เพราะเขามีความรู้เราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่สามารถต่อยอดไปได้ตลอดครับ